แจ้งข่าวดีจ่ายจริงโอนจริงให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะสำหรับวงเงินพิเศษเดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินถึง สี่ เดือนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน บางท่านนะคะ สิบ เดือนที่มีการอนุมัติจ่ายไปรับสูงสุดค่ะต่อท่านเลยนะคะ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ส่วนรายละเอียดแล้วก็ตารางการจ่ายเงินพิเศษให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้สิทธิ์ทุกคนหรือไม่พร้อมกับตารางการจ่ายเงิน เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ หลังจากที่กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์โดยกิจการผู้สูงอายุโดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุค่ะได้ขออนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับตารางการจ่ายเงินนะคะ ยังคงเหลือตารางการจ่ายเงินอีก สี่ วันทำการ ที่จะมีการโอนให้เดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทถ้าหากพูดกันตรงๆนะคะ วงเงินสงเคราะห์เนี่ยทางครม.อนุมัติ สิบ เดือน ผู้สูงอายุจะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อคน แต่จะมีการแบ่งจ่ายเป็นรอบเดือน เดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ตารางการจ่ายเงินยังคงเหลือสิทธิ์ในการโอนเงินอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท เติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะและวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท รวมไปถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท และเดือนสุดท้ายที่จะได้รับการโอนเงินคือ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท สิบ เดือนที่มีการอนุมัติไปในครั้งนี้หากนำวงเงินมารวมกันที่ได้รับทั้งหมดคือจะได้รับต่อคนต่อราย ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท นี่คือตารางการจ่ายเงินพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ